ครับสวัสดีครับผมครูสุธีเกตหลำสาขางานอิเล็กทรอนิกส์วิทยาลัยการอาชีพศรีสำโรง
สวัสดีครับ ผมนายชยศปันจิ๋ว สาขาอิเล็กทรอนิกส์ วิทยาลัยการอาชีพศรีสำโรงครับ
ครับวันนี้พบกับงานเตรียมช่างฝีมือสาขางานอิเล็กทรอนิกส์ พบกับ วิชาไดโอดและวงจรเรียงกระแสครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับสถานีช่างอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ก็จะขอเข้าสู่บทเรียนนะครับการสร้างนะครับ ชุด แหล่งจ่ายปรับค่าได้นะครับโดยอุปกรณ์นะครับ ก็ประกอบไปด้วยนะครับ เจ้าไดโอดนะครับ capacitor นะครับ ตัวต้านทานนะครับ ทรานซิสเตอร์นะครับแล้วก็ตัวเก็บประจุปรับค่าได้นะครับโดยในการ ในการทำงานนะครับก็ จะใช้แรงจ่ายนะครับแรงจ่ายจากหม้อแปลงนะครับสิบสองโวลต์นะครับ ป้อนเข้าสู่วงจรนะครับ จากนั้นผ่านชุด Rectify นะครับโดยใช้ไดโอด Rectify นะครับเป็น เพื่อแปลงเป็นไฟตรงนะครับจากนั้นผ่านอุปกรณ์เป็น capacitor ในการ ลดการ ripple นะครับลดการกระเพื่อมของ คลื่นนะครับจากนั้นก็ส่งต่อภาคทรานซิสเตอร์เพื่อทำการปรับค่านะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับนักเรียนนะครับก็ให้นักเรียนประกอบนะครับชุดทดลองนะครับ ครับพร้อมกับตามใบงานนะครับที่ครูได้ได้ให้มอบหมายไว้นะครับ ให้นักเรียนประกอบครับ ครับตามใบงานเลยครับนักเรียนครับ
เดี๋ยวเตรียมบัดกรีขาหลุด นั่นแหละอ่ะจิ้มไปเลย
สำหรับ นะครับสำหรับการ การทำงานนะครับก็ให้พวกเรานะครับลงอุปกรณ์ที่มีขนาดที่ขาสั้นนะครับลงไปก่อนนะครับนะครับการบัดกรีนะครับข้อควรระมัดระวังนะครับ
นั่นแหละเออ นั่นแหละโอเค
เช่นอุปกรณ์ที่เป็น อุปกรณ์ที่เป็นทรานซิสเตอร์ครับควรระมัดระวังก็คือบัดกรีให้ระยะเวลาให้สั้นที่สุดนะครับประมาณสามวินาทีนะครับถ้าบัดกรีนานไปจะทำให้อุปกรณ์เสียหายนะครับ นะครับ หลังจากนี้ก็ให้นักเรียนนะครับ ทำการบัดกรีนะครับลงอุปกรณ์ ตามใบงานให้สมบูรณ์ครับเพื่อจะเข้าสู่การทดสอบขั้นต่อไปครับ
เลย บัดกรีเลยลองดูดิมีขาไหนหลุดไหม อ่านี่แหละ เราก็จะใช้ไดโอดนี่แหละเห็นไหมไดโอดนี่เป็นวงจรเรียงกระแสเพราะนั้นเนี่ยเราก็ประกอบเข้าไปเลยนะครับ ประกอบไดโอดเข้าไปเลยอ่า ประกอบเข้าไปเลยในส่วนไหน นั่นแหละที่เป็นส่วนสำคัญต้องเช็คดูเลย เออ โอเคลองตรวจสอบดูสิมีตรงไหนไม่ตรงกับใบงานไหมลองตรวจสอบดูสิ แล้วเดี๋ยวเราจะเข้าสู่การทดสอบต่อไป ลองดูสิในช่วงชุดแรกเป็นไงมันเหมือนกันยัง เออ นี่เนี่ย
ครับสำหรับนะครับช่วงนี้นะครับเมื่อนักเรียนได้ทำการบัดกรีนะครับลงอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับจากนั้นจะให้นักเรียนนะครับนำแรงจ่ายนะครับบัดกรีเข้าสู่ระบบนะครับ
ดีเลย
เพื่อทำการวัดนะครับ ว่าจะได้ผลตามที่ตามใบงานหรือเปล่านะครับ
เพื่อเป็นการทดลองใบงานไปในตัว
ครับสำหรับตัวนี้ก็คือ กำลังต่อสายไฟนะครับเพื่อเป็นไฟเลี้ยงเข้ากับวงจรครับ
โอเค
ครับ
อ่า
ขั้นตอนต่อไปนะครับให้นักเรียนนะครับลองเสียบปลั๊กนะครับ
ลองทำการวัดดูสิ
นะครับ
อ่า โอเค
ครับจากนั้นนะครับนักเรียนก็จะได้ทำการวัดนะครับแรงดันนะครับ
อ่ะทีนี้
โดยการปรับที่ วี อาร์ นะครับหรือแรงจ่ายปรับค่าได้นะครับ ว่าแรงดันนะครับได้ ปรับได้หรือเปล่านะครับตามวงจรครับ
ลองลองดูมิเตอร์ดิโดนดีไหมขั้วมันถึงโดนถึงไหมวัดกี่เออ
อ่าขึ้นแล้วครับอ่า
เห็นไหมจี้ให้ถูกนะครับจี้ถึง
อ่าลง
จี้ถึงนะ
น่าจะ
อ่ะ
น่าจะจิ้ม
จี้ไม่ถึงเปล่า
ครับไม่ไม่สัมผัสอ่า
อ่าเออนะกดกดดีๆครับกดมันลงไปอ่าเราลองปรับสิ
สังเกตนะครับว่า
อ่าขอสังเกตนะอ่าหมุนเลยหมุนไปเรื่อยๆเห็นไหมเห็นไหม
เข็มมัลติมิเตอร์นะครับ
เออขึ้นลงได้ตามที่เราหมุนไหม เออโอเคงั้นแสดงว่าการทดสอบวงจรของเราเป็นไปตามใบงานและใช้งานได้จริง
ครับสำหรับวันนี้นะครับ นักเรียนก็ได้ศึกษาเกี่ยวกับวงจรนะครับ ปรับแรงดันนะครับปรับค่าได้นะครับ หลังจากนี้ก็ให้นักเรียนนะครับทำการเก็บเครื่องมือนะครับ อุปกรณ์ต่างๆให้เรียบร้อยนะครับนะครับสำหรับวันนี้นะครับทางแผนกสาขางานอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ